โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ตีเทพแห่งการทำลาย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบอสน่องไก่นั่นเองนะ แต่ผมจะชอบเรียกว่าบอสเยลลี่มากกว่านะ ผมชอบเรียกเยลลี่มากกว่า โอเค เราไปดูที่ status แล้วก็ของนะครับ ห้องแรกนะ ผมใช้โน้ตนะ ดูที่สัตว์กันก่อนเนาะ ห้องแรกผมใช้โน้ตนะครับ 6 ดาว status พ่วงนะครับ ศักยภาพเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำ status ปาสคาลกับบิสกิตที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยได้ประมาณใกล้ๆเคียงผมนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าตัวละครท่านจะตาย เพราะว่าศักยภาพสัตว์เลี้ยงผมไม่มีเกี่ยวกับ HP เลย หรือใครใช้สัตว์เลี้ยงทองนะครับที่เป็นวินดี้นะครับหรือยอนจีนะครับก็ยิ่งไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เข้าไปใหญ่นะ เพราะ status สัตว์เลี้ยงทองจะมีให้พวกนี้ได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคเรามาดูที่ปาสคาลกันก่อนนะเซตตีบอสนะครับใส่เซตตีบอสเซตผู้ล้างแค้นนะครับ C11 นะแต่จริงๆไม่ต้องถึง C11 ก็ได้นะครับไม่ต้องถึง C11 ก็ได้นะตอนผมตีเมื่อซีซั่นที่แล้วก็อยู่ที่ C8 นะครับมันไม่ได้เพิ่ม status ขึ้นมาเท่าไหร่เนาะพลังโจมตีนะครับผมทำได้ 3,893 นะอัตราโจมตีจุดอ่อนผมทำได้ 40% นะครับรวมแหวนอีก 8% เนาะรวมแหวนอีก 8% ใส่แหวนตีบอส 5 ดาวมารวมแหวนอีก 8% นะครับเป็น 48 รวม buff บิสกิตอีก 56 ก็จะเป็น 100 พอดีนะครับ crit dam 318% เนาะโอเค แต่ว่า status อีก 2 อย่างที่ผมอยากให้โฟกัสนะครับคือพลังป้องกันกับ HP เนาะสองอย่างเนี้ยผมพลังป้องกันผมทำมา 1,074 แล้วก็ HP 6,994 เนาะเกือบ 7,000 เนาะได้มาจากออฟไซนะครับจากเสื้อจากอาวุธนะครับจากเสื้อจากอาวุธนะ เพราะว่าถ้าทำมาน้อยกว่านี้นะครับเวลาบอสน่องไก่เนี่ยหลังจากเขา cast skill นี้เสร็จไล่ skill นี้เสร็จ แล้วเขาตีธรรมดาปาสคาวจะตายนะครับ แต่ว่าเราสามารถแก้ได้ด้วยทำพลังโจมตีอสุราเพิ่มให้มากกว่าผมนะ ก็ถ้าใครทำ status โจมตีปาสคาวที่ 3,800 3,900 เนี่ยใกล้ๆผมอะบวกไปครับบวกไปอีก 42% แต่ว่าไม่ใช่ 42% ของ 3,800 นะ ให้บวก 40% ของ 1,500 นะครับ จะเป็น 600 เนาะประมาณ600 นะครับ บวกเข้าไป 600 เนาะผมตีไปกลมๆ 4,500 แล้วกันปาสคาวเนี่ยหลังเข้าไปในด่านจะมีพลังโจมตีเวทประมาณ 4,500 นะครับ ก็สามารถทำพลังโจมตีเพิ่มที่อสุราได้ไม่เกิน 4,500 เนาะถ้าใคร build status ใกล้ๆผมเนาะใส่เซตบล็อกพลังโจมตีไม่มีอะไรนะครับเซตบล็อกพลังโจมตีนะ สำหรับอสุราอัพให้ลง2 skill นี้นะครับ ต่อมาคิริเอลผมใส่จุดอ่อนนะจุดอ่อนทำมาเกือบ100แต่ว่า ผมแนะนำให้ไปทำเซต cri ดีกว่าแต่นี้ผมไม่อยากแก้ของนะครับก็เลย ทำอย่างนี้ไปเลยเล่นอย่างนี้ไปเลยไม่เป็นไรนะครับคิริเอลทำเป็น cri 100เป็น damage เสริมระหว่างทางได้อยู่นะครับเซตตีบอส cri 100นะครับผมไม่มีของด้วยแหละไม่ใช่อะไรนะครับเอามายืนเพื่อ buff เพิ่มปริมาณความเสียหายเวทเฉยๆนะครับ ต่อมาเป็น มิโฮะนะครับมิโฮะ ทำ cri ให้ใกล้เคียง100มากที่สุดนะครับพลังโจมตีเวทผมทำมา 4,200 นะก็ทำอย่าให้มันเกินปัสคาวละกันอย่าให้มันเกิน status ปัสคาวหลังบวกแผนไปอ่ะเดี๋ยวมันจะ buff บิสกิตจะมาลงหัวมิโฮนะแต่ถ้าใครบิสกิต C6 อาจจะไม่ต้องกังวลนะเซตตีบอสผมทำ cri ได้89รวมแหวนนะครับเป็น95นะก็ไม่ร้อยแต่ไม่เป็นไรก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ นะครับ ต่อมาบิสกิตเนาะ บิสกิตเซตบล็อก นะครับจริงๆผมว่าเป็นเซต cri 100ก็ได้นะครับเผื่อเสริม damage นิดๆหน่อยๆตอนที่บิสกิตเขาตี นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปแก้ละกันผมแก้เป็น cri 100นะครับขออนุญาตนะเดี๋ยวไปแก้เป็น cri 100แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับบิสกิตก็ไม่ cri 100หรอกรวมแหวนนะครับเป็น97แต่ว่าก็พอช่วยเสริม damage ได้นิดๆหน่อยๆ นะครับ ก็ ห้องแรกถ้าใครมียอนจีอาจจะไม่ต้องทำ status ปัสคาวขนาดผมนะอันนี้ผมต้องทำ status โหดมากนะครับเพราะว่า ผมไม่มียอนจีนะครับสักตัวเดียวผมก็ไม่มีนะครับมีแต่ไอดอสนะครับตัวเทพนะเทพดอสนะครับ ห้ามหมิ่นดอสนะ โอเคต่อมานะครับห้อง2นะวินดี้สัตว์เลี้ยงผมเป็นวินดี้นะครับเอามาตีบอส ศักยภาพเป็นโจมตีกับป้องกันนะ แต่ผมแนะนำนะศักยภาพเนี่ยโจมตีอันเดียวก็พอที่เหลือเป็นป้องกันก็ได้นะครับเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวเซอินตายนะครับ เซอินใส่แหวนทองมา เซอินผมทำ status ได้ประมาณนี้นะครับจุดอ่อนเนาะ20รวม buff ราเชลอีก27 อัพ skill passive เนาะเป็น47นะครับ cri 55บวก passive 41นะครับเป็น96บวกแหวนไส้มานะครับเป็น99นะ cri ไม่ร้อยด้วยนะสำหรับเซอินผมนะ cri dam 264พลังโจมตี 3,900นะครับสำหรับเซอินนะ ตัวต่อมาเป็นตัวทำ damage ตัวที่ช่วยกันนะฝ้ายนะครับฝ้าย นะเซตตี้บอสนะครับเซตตี้บอสเซตผู้ไล่ล่านั่นแหละทำ cri ให้ใกล้เคียงร้อยที่สุด นะครับจุดอ่อนรวมราเชลของผมได้47นะ cri ผมรวมแหวนได้95นะครับ skill ผมอัพหมดเลยนะสำหรับฝ้ายนะครับ ต่อมา ลีน่าไม่มีอะไรทำ heal แรงๆนะเซตเลือด heal แรงๆนะครับไม่มีอะไรสำหรับลีน่าเนาะไม่ต้องซีเรียสนะครับ heal แรงๆเราไม่ได้เอามาทำอะไรเลยนะไม่ต้อง C6 ก็ได้นะครับ C2 พอแล้วสำหรับลีน่านะผมไม่ได้ใช้แอมนะครับผมไม่ได้ใช้แอมผมบอกก่อนนะ โอเคต่อมา S นะครับเซตบล็อกนะครับไม่มีอะไรเอามายืนลดเกราะนะสำหรับใครที่มีเอลิเซียอัพ skill ลงอันเนี้ยอัพ skill ลงลดเกราะนะครับเป็น24ก็ไปใช้คิริเอลเนาะใช้คิริเอลก็ได้หรือจะไปใช้ วานิซ่าก็ได้นะครับวานิซ่าที่มีลดเกราะก็ใช้ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับใช้วานิซ่าก็ได้เนาะ ต่อมาราเชลนะครับเซตตีบอสนะครับ cri 100ของผมนะครับ cri นะครับ100พอดีรวมแหวนนะรวมไส้จากแหวน cri 100พอดีนะครับ แล้วก็จุดอ่อนนะครับ38เนาะรวมแหวนเป็น38แล้วก็รวม passive นะครับ อีก27นะครับเป็น57เป็น65จุดอ่อนเป็น65นะราเชลนะครับ damage มันก็อาจจะไม่เสถียรอาจจะแกว่งๆนะครับแถวๆ2ล้าน7ถึง3ล้าน4เนาะถ้าเราโชคดีก็จะได้ประมาณ3ล้าน4เลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะตีได้เท่าไหร่นะผมเคยได้ไป peak สุดที่3ล้าน3นะ ที่ซ้อมนะแต่เดี๋ยวตีจริงก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่ซ้อมไปก่อนเนาะ อ่ะ ห้องแรกเราเปิดด้วยร่างอสุรานะครับร่างบิสกิตแล้วก็บนอสุราเพื่อเอาเกราะนะเดี๋ยวคอยสังเกตด้วยนะครับว่าปาสคาวผมเนี่ยเลือดมันจะเหลือปิ่มๆถ้ามันโดน skill ของ ไอ้น่องไก่ทุกฮิตนะครับมันจะเลือดมันจะเหลือปิ่มๆนิดเดียวเลยนะสำหรับปาสคาวนะครับ อ่ะ บิสกิต buff นะครับแล้วก็บนอสุราต่อมาแล้วก็เรียง skill ด้วยการล่างมีโฮแล้วก็ฉีดปาสคาวนะครับ โดนเปลี่ยน HP แล้วนะ ก็ buff อสุรานะครับ buff เกราะอสุรา
ของเจ้า ฝากทุกคนด้วยนะ
เนี่ยพอโดนฉีดถ้าเราโดนฉีดท่าเนี้ยโดนปาสคาวอ่ะ ตายนะครับเนี่ยไม่โดนเนาะแต่ถ้าท่านี้ฉีดโดนปาสคาวนะครับแล้วเขาไล่ skill บนแล้วตีธรรมดาเสร็จนะถ้าปาสคาวใครทำ status ไม่ถึงผมจะตายทันทีนะครับจริงๆมันจะเหลือปิ่มๆเนาะสำหรับปาสคาวถ้าโดน skill ฉีดนี้ด้วยนะก็ RNG นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรนะผมทำมาเผื่อเดี๋ยวมันตายนะครับนี่ก็ฉีด400,000ไปเนาะ ฉีดปาสคาวผมฉีด400,000นะครับหมายความว่าก่อนที่จะฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับผมต้องทำ damage ให้ถึง600,000เนาะมันถึงจะตายนะครับบอสนะนี่ดูนะถึงไหมถึงนะครับ618,000นะก็ฉีดไป400,000ตายพอดี ห้อง2นะครับเปิดด้วยบนราเชลนะครับบนเซอินแล้วก็ล่างรีน่าฮิวนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเราจะใช้ debuff ของราเชลเป็นหลักนะไม่ต้องแวะแอมรีน่าไม่ต้องแวะเกาะบาบาง 6S นะครับเพราะว่าราเชลตัวเดียวได้ทั้ง2 debuff แล้วนะ เราแค่คอยแปะราเชลบ่อยๆก็พอนะเอาละสับเซอินไปนะนี่ 240,000นะครับถ้าเซอินตีติดคริจุดอ่อนบ่อยๆเนาะมันก็จะทำได้ประมาณ3 ล้าน 4เลยนะแต่บางทีมันก็ตีไม่ออกนะมันก็เป็นที่ดวงนะครับ ก็ฮิวไปลีน่านะครับฮิวเสร็จก็กด skill ล่างของ ราเชลนะเพื่อลด damage บอสนะครับไม่งั้นตายกันหมดเนาะ สำคัญนะร่างราเชลเพื่อลด damage บอสนะครับเราลด damage บอสเสร็จแล้วก็จิ้มเซอินนะครับ จิ้มไปได้เลยสับเซอินไปนะครับ สาเหตุที่ต้องใส่แหวนเกิดนะเดี๋ยวคอยดูนะครับเซอินจะตายแล้วนะครับก็สับไปเซอิน240,000สับจุดอ่อนติด2รอบแล้วนะนี่คือผมโชคดีนะครับถ้าสับรอบไหนสับไม่ติดเลยก็จะเหลือประมาณ2 ล้าน 7เท่านั้นแหละครับ แล้วก็ debuff เรเชลไปเนาะ debuff เรเชลเสร็จแล้วจิ้มฝ้ายไปนะครับจิ้มฝ้ายเสร็จแล้วก็สับเซอินก็วนแค่นี้นะครับ นี่170,000นะครับ ถ้าใครโชคดีใครคิดว่าตัวเองโชคดีอาจจะไม่ต้องใส่แหวนเกิดให้เซอินก็ได้นะครับใส่เป็นแหวนตีบอสนะครับแต่นี่คือผมใส่มาเพราะเซอินตายกลางทางประจำนะครับ พอจบตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ลด damage ราเชลแล้วก็ฮิวรีน่านะครับมีแค่นี้จังหวะนี้แหละจังหวะที่โดนฉีดรอบนี้แหละครับถ้าฉีดโดนเซอินเซอินจะตายเลยทันทีนะครับเนี่ย เซอินเขาจะตายทันทีเพราะฉะนั้นต้องใส่แหวนเกิดนะครับนี่ตายไม่ตายไม่โดนเซอินนะครับถือว่าโชคดีเนาะ ก็ฮิวแวะฮิวนะครับ แต่มัน RNG ไงผมเลยแนะนำว่าให้ใส่แหวนเกิดดีกว่าเอาชัวร์นะครับทีนี้เธอเราเข้าสู่62นะครับเราออเดอร์ได้อีกแค่2 skill นะครับเพราะฉะนั้นออเดอร์ skill damage ไปเลยนะครับผมจะออเดอร์สับเซอินนะครับแล้วก็จิ้มฝ้าย เนาะนี่180,000นะครับ แล้วก็จิ้มฝ้ายนะครับ แล้วก็จิ้มฝ้ายไป ดูว่าฝ้ายจะจิ้มได้เท่าไหร่นะครับ70,000เนาะ ได้6ได้2,960,000นะครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ damage นะก็ ไม่มากไม่น้อยไม่แย่นะ2.9 ล้านนะครับผมเคยตีได้ประมาณ3 ล้าน 3 3 ล้าน 4เนาะ ก็ตอนนั้นมันออกจุดอ่อนที่มันสับจุดอ่อนตลอดฝ้ายจิ้มติดจุดอ่อนตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะได้เยอะนะครับสาเหตุสำคัญก็คืออย่าให้ตัวละครเราตายแค่นั้นเองห้อง2นะครับ อาจจะเปลี่ยนลีน่าเป็นอลิสก็ได้นะครับถ้าเปลี่ยนลีน่าเป็นอลิสเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตตัวละครเราเนาะแต่ว่า buff มันจะหายไปนะครับ buff ลีน่าเนี่ยที่แบบว่าเพิ่มความเสียหาย critical ก็จะหายไปนะครับแต่ตัวละครเราก็จะอึดขึ้นถ้าใครยืนไม่ไหวจริงๆนะครับเปลี่ยนลีน่าเป็นอลิสก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับบอสน่องไก่ผมตีได้2.9 ล้านนะครับ ก็ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ทีมผมมันค่อนข้างโหดแหละโอเค แต่ว่า ถ้าใคร status ไม่ถึงจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะไปยืม ID คนในกิลมา ที่เขาตีห้องแรกวน3 skill นะครับ มีคนห้องแรกวน3 skill ห้อง2นะครับ เขาจะทำได้ประมาณ1.8 ล้านถึง2 ล้านนะ เดี๋ยวผมยืมเขามาทำคลิปนะ ใครที่ ไม่ถึงจริงๆ ให้คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะ เดี๋ยวถ้าเยอะเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ